สวัสดีค่ะมาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะวันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆทำหมูสามชั้นคั่วพริกเกลือกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะวัตถุดิบของเราก็มี หมูสามชั้นค่ะตอนที่เราซื้อมาเนี่ยเราล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะเราก็เคล้าด้วยเกลือป่นแล้วก็หั่นให้เป็นชิ้นลักษณะนี้นะคะตอนที่เราซื้อหมูสามชั้นเนี่ยเราก็เลือกดูชิ้นที่มีมันติดมันไม่ต้องเยอะนะคะเพราะถ้ามันเยอะเนี่ยทานแล้วจะไม่ค่อยอร่อยมันจะแข็ง กระเทียมโขลกค่ะกระเทียมเนี่ยตอนที่เราโขลกเสร็จเนี่ยเราเอาขึ้นมาสับนะคะที่เราสับเนี่ยเพราะว่าเวลาเราเอากระเทียมลงไปเจียวเนี่ยเปลือกของเขายังเป็นใบอยู่ถ้าเรานำมาสับเนี่ยกระเทียมเปลือกเขาจะเล็กลงเวลาทานจะทานได้อร่อยกว่าค่ะ พริกขี้หนูสวน น้ำตาลทรายเกลือป่น ผงปรุงรส ต้นหอมซอย ใบมะกรูด พริกไทยป่นก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็อย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะก่อนอื่นเราไปทำการทอดหมูสามชั้นกันก่อนเลยค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปเลยค่ะ น้ำมันพืชไม่ต้องเยอะนะคะเพราะเดี๋ยวหมูสามชั้นเนี่ยเขาก็จะมีมันซึมออกมา เดี๋ยวให้น้ำมันพอร้อนก็ใส่หมูลงไปเลยค่ะ น้ำมันเริ่มร้อนแล้วก็ใส่หมูลงไปเลยค่ะ ใช้ได้แล้วค่ะไม่ต้องเหลืองมากเหลืองมากแล้วเดี๋ยวจะแข็ง แข็งแล้วก็จะขมด้วย เพื่อนต้องหมั่นคนนะคะจะได้สุกสม่ำเสมอกัน เราได้น้ำมันออกมาเพียบเลยค่ะ ใช้ได้แล้วค่ะเดี๋ยวเราปิดแก๊สก่อน ปิดแก๊สแล้วเดี๋ยวเราเอามาพักไว้ก่อนค่ะ พักไว้ในกระดาษซับน้ำมันก่อนค่ะ นี่ค่ะพักไว้ก่อนค่ะ เจียวกระเทียมกันต่อเลยค่ะ กระเทียมค่ะ เจียวกระเทียมนี่ต้องคอยคนนะคะ เพราะกระเทียมเนี่ยเขาจะเหลืองไว กระเทียมเราเริ่มเหลืองแล้วค่ะ กระเทียมเราเริ่มเหลืองแล้วนะคะ เริ่มเหลืองแล้วสีเหลืองแล้วเดี๋ยวเราปิดแก๊สเลยค่ะเพราะว่าน้ำมันเนี่ยเขายังอมความร้อนอยู่ เดี๋ยวถ้าเหลืองไปกว่านี้มันจะขม เดี๋ยวเรา กระเทียมที่เราเจียวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราพักไว้ก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเทน้ำมันออกเลยค่ะ เราเทน้ำมันออกเลยค่ะ ต้องทุบพริก พริกขี้หนูสวนที่เราเตรียมไว้ค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำการทุบนะคะ เราใช้วิธีการทุบนะคะเพราะถ้าตำเนี่ยมันจะเผ็ดเกินไป เท่านี้ค่ะเราจะไม่ใส่เยอะเดี๋ยวเผ็ดเกินไป เรามาคั่วพริกเกลือกันเลยค่ะ หมูสามชั้นนะคะใส่ลงไป เปิดแก๊สเลยค่ะใช้กระทะใบเดิมนะคะ ผงปรุงรส ใส่ไม่เยอะค่ะติดปลายช้อน น้ำตาลทราย ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เกลือป่น นี่ค่ะติดปลายช้อน เราเร่งไฟแรงเลยนะคะตามด้วยกระเทียมเจียวที่เราเจียวไว้ พริกขี้หนูสวนที่ทุบไว้ นี่ก็คลุกเคล้าเลยค่ะ ตามด้วยใบมะกรูดค่ะเพิ่มความหอม ต้นหอมซอย เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ เราปิดแก๊สเลยค่ะ หมูสามชั้นคั่วพริกเกลือนะคะเขาก็จะมีรสชาติเค็มนะคะแล้วก็เผ็ดเล็กน้อยแล้วก็หวานตามเพื่อนๆก็ชิมรสชาติได้ตามที่เราชอบเลยนะคะ จัดใส่จานกันเลย โรยด้วยพริกไทยป่นค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะหมูสามชั้นคั่วพริกเกลือก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกันก็ฝากเพื่อนๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็อย่าลืมติดตามใน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะสำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ